สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แหม่มก็จะมาทำขนมจีนน้ำยานะคะ หน้าตาแบบนี้ค่ะไปดูวิธีทำกัน ค่ะก็ตั้งน้ำในหม้อนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็จะใส่ พริกแกงเผ็ดลงไปนะคะ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไป แล้วก็ใส่เนี่ยนะคะเนื้อปลา ถ้าอยู่เมืองไทยก็จะใช้เนื้อปลาช่อนนะคะ แต่เราอยู่ต่างประเทศนะคะ ไม่มี แล้วอันนี้ก็เป็นปลาทูเค็มนะคะ ก็จะแกะเนื้อปลาทูเค็มใส่ไปนิดหน่อย ใส่เนื้อปลาทูเค็มไปด้วย ถ้าเพื่อนมีปลาทูนะคะ ก็ใส่เนื้อปลาทูเพิ่มไปอีกนะคะ แหม่มมีแหละแต่แหม่มไม่ใส่เพราะว่ามันแพงอะนะคะ ถ้าเพื่อนอยู่ไทยมีก็ใส่ปลาทูไปด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็เติมกะปิเข้าไปนิดหน่อยนะคะ ค่ะ ต้มแล้วก็ พอเนื้อปลาสุกนะคะ ก็เอาขึ้นมาตำนะคะ ตำให้ฟู ส่วนใครที่อยากให้น้ำเนี่ย เนียนๆนะคะ ก็เอาไปกรองก่อนนะคะ ค่ะ แหม่มก็ใส่ลูกชิ้นลงไปแล้วนะคะ มีลูกชิ้นใส่ลูกชิ้นลงไปนะคะ เสร็จปุ๊บก็จะใส่เนื้อปลานะคะ เนื้อปลานะคะ ที่เอามาตำจนฟูนะคะ ก็ใส่ลงไป ค่ะ แล้วก็จะใส่กระชายนะคะ ใส่กระชายทุบๆนะคะ ลงไป ค่ะ แล้วก็จะปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลากับเกลือนะคะ ก็ใส่น้ำปลาไป แล้วก็ใส่เกลือ ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะคะ ก็ฉีกใบมะกรูดใส่ไปด้วยนะคะ อันนี้มันทำเป็นน้ำยาป่านะคะ ก็จะใส่ใบมะกรูดนะคะ ถ้าใครชอบปลาร้าก็ใส่ปลาร้า แต่ถ้าใครไม่ใส่ปลาร้าจะทำเป็นน้ำยากะทิก็แค่ใส่กะทิไปนะคะ ถ้าใส่กะทิก็ไม่ต้องใส่ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ใส่ใบต้นหอมนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่ะแหม่มก็เตรียมผักนะคะ กับเส้นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดดองนะคะ ที่ดองเองนะคะ ก็ อร่อยดีค่ะ ปลอดสารนะ ก็ใส่เรียงไปเลย นี่นะคะ ใส่แตงด้วย นะคะ แล้วก็ตัก น้ำยาร้อนๆราดเลย นี่ค่ะ ทำเองเนาะ จะเอาความข้นแค่ไหนก็ได้ ใส่ลูกชิ้นไปสามลูกเลยค่ะ อืม น้ำข้นๆเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วหม่ำก็จะใส่ ไข่ไปด้วยนะคะ ไข่ต้มค่ะ นี่ เสียดายไม่ได้คั่วพริกนะ ถ้ามีพริกคั่วก็โรยนิดหน่อย แต่ว่ามันมีพริกป่น ใส่พริกป่นไว้ข้างๆนี้ก่อน ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวยกไปหม่ำดีกว่า ลองไปทำดูนะคะ